สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนนะคะ วันนี้เราจัดครัวใหม่
ใช่
วันนี้วันที่สอง
ใช่ค่ะ
ยังเก็บของเข้าที่ไม่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย วันนี้เราทำเมนูที่เอาของที่เรามีในตู้เย็นเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วโดยเฉพาะวันนี้เมนูที่น้องกันต้องทำ
ตำน้ำพริกค่ะ
<laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าแต่ก่อนเดี๋ยวเราทำไปด้วยแล้วก็พูดคุยกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้มันเที่ยงเที่ยงแล้วเที่ยงกว่าแล้วด้วยนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวน้องการทำน้ำพริกพี่
เที่ยงแล้ว ได้ค่ะ
พี่ทำอะไรดี ทอด
ทอด
แล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องๆมาช่วยนะคะ เพราะว่าเร่งหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันมา
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็ทำทั้งหมด สาม เมนูด้วยกันนะคะ ก็จะมี
ใครทำผัดพริกผัดพริกหมูอย่างหนึ่งนะคะ
น้ำ
แล้วก็เรามีพริกหยวกนะคะ วันก่อนซื้อมาแค่ยี่สิบบาทนะคะ เยอะมากถุงใหญ่นะคะ เรามีหมูสับนะคะ แล้วก็อันนี้วัตถุดิบทำอะไรคะน้ำพริกใช่ไหมเดี๋ยวน้ำพริกนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะไปตำฝั่งนู้นนะคะ เพราะว่าเราจัดครัวใหม่เอาโต๊ะกินข้าวไว้ข้างในแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องเปิ้ลมาช่วยผัดพริกอย่างหนึ่งหรือว่าจะทอดอันนี้ง่ายกว่ามาค่ะขยับกล้องเข้ามาชมไลฟ์เราได้เลยนะคะสำหรับการจัดครัวใหม่นะคะ วันที่สองของเรานะคะ พูดคุยผ่านไลฟ์นี้ได้เลยนะคะ ของเราก็จะเป็นครัวที่เราเคลื่อนย้ายได้นะคะ เป็นเคาน์เตอร์งานหินขัดสำหรับพี่ๆที่ไม่เคยรับชมนะคะ หรือว่าทุกท่านที่กำลังรับชมแบบว่าสดๆอยู่นะคะเดี๋ยวให้น้องมาช่วยนะคะ
ใช่
วันนี้เมนูสามเมนูนะคะ มุมนี้ตั้งได้ไหมมองเห็นไหม <laughs> ขยับอันนี้ไว้นี่หน่อย อันนี้เปิ้ลทำอะไรนะ
ทอด
อ๋อน้องเปิ้ลจะทอด อันนี้ก็คือเป็นมะเขือยาวนะคะ ซื้อเอาไว้ตั้งแต่น่าจะสองสองอาทิตย์แล้วมั้ง <laughs> อยู่ในตู้เย็นนะคะ ก็วันนี้เอามาใส่
โทรศัพท์
ไข่แล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราทอดกินกับน้ำพริกกะปิของน้องกันนะคะ
ใช่ค่ะ
พูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ ปกติเลยน้องกันเมนูทั่วไปที่เคยทำแรกๆเลยที่เราขยับกล้องไหมขยับกล้องมาดูไหม
ก็ที่เคยทำช่วงแรก ๆ ที่เข้ามาใหม่ ๆ นะคะ ก็จะเป็น
ได้ยินอยู่ไหมคะ
เมนูกับข้าวเป็นแบบน้ำพริก หรือไม่ก็เป็นแบบผัดกะเพรา อะไรอย่างงี้ค่ะ ที่มันเป็นเมนูง่าย ๆ นะคะเริ่ม
ใช่ค่ะ
ๆ แต่ช่วงแรก ๆ ที่ทำก็คือทำไม่เป็นนะคะ ก็ ออกมา ไม่ค่อยอร่อยนะคะ แต่ว่าหลังๆมานะคะก็มาอยู่กันประมาณ
อยู่ในตู้เย็นนะคะก็วันนี้เอามาใส่
ก็มาเริ่มอยู่ที่โรงงานนี้นะคะ ประมาณเกือบเกือบสี่ปีแล้วนะคะ ก็เริ่มทำกับข้าวเป็นนะคะ ก็
<laughs> แรกๆทำเมนูอะไรนะ
น่าจะเป็น
แรกๆที่เป็นเมนูแรกของเราเลย
ผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพราน้ำเยอะมาก
ผัดกะเพรา <laughs> ผัดกะเพราน้ำเยอะมาก
เป็นแกงผัดกะเพราเลยนะคะ เพราะว่าน้ำเยอะมาก
ใช่
ก็เป็นเมนูแรกเลยนะคะ ที่ใช้เคาน์เตอร์เตาโบราณทำกับข้าวนะคะ แล้วก็หลังๆมานะคะ มาอยู่ประมาณสี่ปีนะคะ เกือบสี่ปีแล้วนะคะ ก็เริ่มทำกับข้าวเป็นนะคะ ก็ทำได้หลายเมนู
แต่พี่ชอบรู้ว่าพี่ชอบเมนูอะไร น้ำพริกนี่แหละ <laughs> เขาตำอร่อยนะคะ แล้วก็มีน้องๆเข้ามานะคะ อย่างน้องเปิ้ล
ใช่ค่ะ
น้องเปิ้ลก็เริ่มมาเรียนรู้ ตอนนี้ก็เริ่มทำกับข้าวได้หลายเมนูแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะให้เป็นผู้ช่วยทำง่ายๆ ทอดๆ อะไรอย่างเงี้ยที่เราปรุงแล้วเนี่ยได้นะคะ แล้วก็ชอบทำอะไรที่สุด นอกจากทอดๆ ง่ายๆแล้ว
ไข่เจียว
<laughs> ไข่เจียว <laughs> พี่ดูเครื่องทำอันนี้หน่อย อันนี้กินเผ็ดไหมหรือกินจืดๆ ผัดพริก ผัดพริก <laughs> ผัดเผ็ดเลย เพิ่มพริกหน่อยไหม มีพริกไหม พริกเหลือไหม
นี่ค่ะ ตำ
เออ ใช่ใช่ใช่ นะคะ ก็ทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่นะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราขอใช้
สวัสดีพี่ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็มาทำกับข้าวนะคะ
ครกอีกใบหนึ่ง
สามเมนูด้วยกันเลยนะคะ วันนี้เราก็
มุมนี้แบบว่า
เป็นเมนูที่รื้อตู้เย็นออกมานะคะ มีอะไรในตู้เย็นนะคะ เราก็มาทำกับข้าวกันนะคะ สำหรับพี่ที่เพิ่งเข้ามาชมไลฟ์นะคะ มุมครัวของเราก็อาจจะเปลี่ยนใหม่นะคะ เพราะว่าเราได้ย้ายครัวนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาต ใช้พริกกับกระเทียมตำเพิ่มหน่อยนะคะ เราจะตำคล้ายๆผัดกะเพรานั่นแหละ
แล้ววันนี้นะคะที่สำคัญนะคะ เราก็ตำพริกบน โต๊ะนะคะ โต๊ะที่เราจำหน่ายของเรา อันนี้ก็คือใช้เป็นใช่ค่ะ
<laughs> โต๊ะปูนลายไม้
โต๊ะปูนลายไม้ อันนี้ก็เป็นครกหินเลยนะคะ
เดี๋ยวใช้คนถ่ายตำให้หน่อยดีกว่า เอาง่ายๆสบายๆลูก
ห่างๆ
ตำให้พี่หน่อย มุมดีไหม มุมสวยไหม โอเคค่ะ ภาพชัดเสียงชัดนะคะ ทักทาย ทีมงานเตาอั้งโล่จีนโบราณหน่อยนะ เดี๋ยวขอปิดแก๊สก่อนแล้วกันนะ นี่มาดูน้องเปิ้ล ทอดอันนี้ก็ได้ค่ะมา เดี๋ยวเรารอ อ่ะ เดี๋ยวให้น้องเกดไปช่วยตำเที่ยงกว่าละมาตำอันนี้พี่หน่อย เอาแบบ พอหยาบก็ได้ลูกนะคะ นะคะ วันนี้น้องเปิ้ลนะคะ ก็ใช้เป็นเคาน์เตอร์ครัวที่เป็น ไซส์แบบ ไม่สูงมากนะคะ อันนี้เราใช้มานานมากเลยนะคะ มันก็จะสีแบบเข้มๆขึ้นมาแล้วนะคะ นะคะ นะคะ แม่ครัววันนี้นะคะ กินน้ำพริก น้ำพริก ผักทอดนะคะ วันนี้ เด็กๆชอบทานนะ แต่ว่าถ้าเป็นเราเราก็จะชอบเป็น ผัก ต้ม
ใช่ค่ะ
ผักลวกนะคะ แต่ว่าอันนี้น้องๆกินกันก็อร่อยหน่อยนะคะ เดี๋ยวหันมาดูครัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ซิงค์นะคะ ที่เราขยับเข้ามานิดนึงนะคะ นี่นะคะ น้องกัน เมนูเด็ดน้องกันนะคะ แนะนำเลย เบื้องหลังนะคะ วันนี้ทำสามเมนู เรียกว่าสามอย่างแล้วกันเนาะเออ
ใช่ค่ะ
เสร็จยังคะ มา เสร็จแล้วก็มาถ่ายให้พี่หน่อย เดี๋ยวพี่จะไปผัดพริกให้กินนะ มื้อเที่ยง อืม เออ ไฟแรงอีกนิดนึงก็ได้ลูก ได้ได้ได้หันมาทางพี่นี่ก็ได้มา ให้เห็นภาพแบบมุมกว้างๆ ได้พูดไปเรื่อยๆ หนูจะได้ไม่ต้องขยับกล้องเยอะมา เดี๋ยววันนี้ เออเมื่อเช้าได้ฟัง คลิปไปเกี่ยวกับน้ำมันนะคะ ก็ดีนะ น้ำมันมันก็มีหลายประเภทนะคะ น้ำมันที่ใช้สำหรับทอด
ดูกล้องด้วยนะ
สำหรับผัดนะคะ น้องกันว่าน้ำมันอะไรดีที่สุด น้ำมันอะไรที่ใช้สำหรับทอด รู้ป่ะ
ไม่ทราบค่ะ
<laughs> ไม่ทราบ
นิดนึง
น้ำมันที่ใช้สำหรับทอดก็จะต้องเป็นน้ำมัน น้ำมันปาล์ม น้ำมันอะไรอย่างเงี้ย ทอดได้ น้ำมันมะพร้าวก็ทอดได้นะคะ แต่ว่าน้ำมันที่ดีที่สุดที่เมื่อเช้าเราฟังหมอนะคะ เขาพูดกัน ตอนนี้เป็นน้ำมันอะโวคาโด แต่ว่าราคาก็จะแพงกว่าน้ำมัน ทั่วไปหน่อย
น้ำเปล่า
ก็หลายหลายความเห็นนะคะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ว่าน้ำมันอะไร
น้ำเปล่าขวดหนึ่ง
เหมาะสำหรับทำอะไร แต่ที่บ้านเราก็จะใช้พวกน้ำมันมะพร้าว
น้ำเปล่า
ถ้าเป็นผัดผัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ จัดครัวใหม่ เป็นยังไงบ้าง ก็ดูโล่งๆขึ้นนะคะ จัดครัวใหม่ ปีหนึ่งก็จะจัดกันสักครั้งหนึ่งนะคะ เปลี่ยนมุมให้กับ ชีวิตเราบ้างอะไรบ้างก็รู้สึกดีนะคะ เราเปลี่ยนมุมบ้าน อืม นี้เราก็จะแบบ รุนแรงรุนแรง